ทำอะไรลูก ทำอะไรครับ รออีพ่อเหรอ พ่อยังไม่ตื่น พ่อเป็นคนตื่นช้า ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอเลย โอ้โห โอ้โห แย่งซีนทั้งนั้น เออ มัมมัม ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอ ไป หากินข้าวไป ตัง เดี๋ยวปากก็ม่วงอีกหรอก ทาหางให้แล้ว ดู ไม่เหมือนกับตัวอื่นเนาะ ตัวอื่นเล่นกันสนุกเลย มีตัวเดียวเนาะ ตังเอ้ย ตังเอ้ย ตุงตุง ตุงตุง ตังตัง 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 ตัง จักกักตัง จักกักตัง ไม่สนใจเลย บอกว่าอย่าไปกัด เดี๋ยวเอายาม่วงใส่อีกนะ เดี๋ยวเอายาม่วงใส่อีกนะ เออ ดึงแต่ขนตัวเองนี่